ประกาศประกาศ จากคณะ คกทตตหปทปหบทปหรือ คณะกรรมการทอยตุ๊กตุ่นแห่งประเทศไทย hobbytoypark เหตุอันเนื่องมาจาก เว็บไซต์ hobbytoypark ดอท คอม เว็บขายของเล่นอันดับหนึ่ง ที่ได้เปิดทำการมาเป็นครบรอบระยะเวลาหนึ่งปี ผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการในเว็บจึงได้เห็นสมควรจัดงานฉลองครบรอบหนึ่งขวบปีของเว็บ ซึ่งมีรายละเอียดในงานดังนี้ หนึ่ง งานได้ถูกจัดขึ้น วันที่ สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลา สิบ น ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น สถานที่ หน้า ลานหน้าบริษัท Animate Group สอง กิจกรรมภายในงาน ท่านจะได้พบกับ สิน ของเล่นลดราคา อาทิเช่นจากบริษัทดีม toys คิดแอนด์คิด และตัวแทนจำหน่าย ตลอดจนห้างร้านต่างๆที่เข้าร่วมโครงการกับ เว็บไซต์ของเรา สาม อาหารและเครื่องดื่ม จะมีแจกฟรีตลอดงานจากบริษัท ยูโรเปียนฟู้ดและบริษัทแลคตาซอย สี่ กิจกรรมทอยตุ๊กตุ่น ชิงแชมป์แห่งประเทศไทย ห้า ในภายในงานท่านจะได้พบกับ โต๊ะในตำนาน ซึ่งรวบรวม character ฮีโร่ไทย อาทิเช่นกบินแมน นาคา และ อื่นๆ ที่ได้ร่วมกับเว็บ หก เกมภายในงาน ที่ถูกจัดขึ้น จะมีซุ้มต่างๆ ให้ผู้เข้าร่วมในงาน อย่างมากมาย เจ็ด สินค้าลดราคา ที่ถูกนำมาลดราคาในครั้งนี้ จะแบ่งเป็น อาทิเช่น กาจะปอง ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สิบเก้า บาท และของมือที่ลดราคาถูกจนน่าตกใจ แปด การแข่งขันทอยตุ๊กตุ่น กติกาการแข่งขัน มีดังนี้ การแข่งขันถูกแบ่งออกเป็นสองรอบ รอบแรกคือ การคัดเลือก รอบที่สองคือรอบชิงชนะเลิศ การแข่งขันไม่จำกัดเทคนิค สามารถ อนุญาต ให้ผู้แข่งขัน พันตะกั่วไว้ที่ตัวตุ๊กตุ่น สามารถนำตุ๊กตุ่นมาเองได้ หรือ สามารถ มารับในงานได้ ซึ่งขนาดต้องไม่เกินกว่า สามจุดห้า นิ้ว แปด รายได้จากการแข่งขันทั้งหมด จะถูก นำเข้าร่วมโครงการ ในมือน้องมีของเล่น ของเว็บไซต์ hobbytoypark ดอท คอม ซึ่งจะถูกจัดขึ้น ในปี สองห้าสามสี่ ที่จะถึงนี้ ทางเว็บไซต์ ขอจบการประกาศ เพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ